กลับมาเจอกันแล้วนะครับกับช่วงเวลาของงานศิลปะกับพี่อาร์มกันนะครับเมื่อวานนี้เราฝึกการปั้นเจ้าจระเข้ไปเรียบร้อยแล้วมาถึงตอนนี้ฝึกวาดเจ้าจระเข้กันบ้างดีกว่าเผื่อว่าหลายๆคนบอกว่าพี่อาร์มครับอยากวาดจระเข้เป็นยากหรือเปล่าเอ่ยอ้าวมาลองดูกันนะครับง่ายแน่นอนครับ วิธีการวาดจระเข้ของพี่อาร์มนะครับพี่อาร์มก็จะใช้เส้นโค้งนะครับแทนจระเข้ที่กำลังขดตัวแล้วก็นอนอยู่แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยครับพี่อาร์มก็จะร่างด้วยการใช้ลักษณะของเส้นโค้งวาดออกมาเป็นลักษณะของบูมเมอแรงครับน้องๆวาดลักษณะของบูมเมอแรงขึ้นมานะครับหนึ่งบูมเมอแรงนะครับจากนั้นขั้นตอนต่อมาครับจระเข้ก็จะมีปากแยกออกจากตัวถูกไหมครับเราก็จะวาดตัว U ขึ้นมาอีกหนึ่งตัว U ครับ แต่เป็นตัว U ด้านข้างหรือว่ามองง่ายๆคล้ายกับตัว C เลยนะครับแบบนี้จากนั้นขั้นตอนต่อมาครับเติมเลขสามครับตะแคงลงไปนะครับเป็นเลขสามแบบนี้ เห็นไหมครับแทนส่วนของเบ้าตานะครับเราก็เติมวงกลมลงไป แทนลักษณะของตานะครับของเจ้าจระเข้นั่นเองนะครับจากนั้นนะครับเราก็มาเติมในส่วนของ ขาหน้าก่อนนะครับพี่อาร์มก็ใช้เลขสองกลับด้านแบบนี้ เห็นไหมครับเป็นลักษณะของเลขสองกลับด้านนะครับแล้วก็เติมนะครับ ขาของมันลงไปนะครับเหมือนกับเป็นขาหน้าของมันนะครับแล้วก็อีกครั้งนึงครับเป็นเลขสองกลับด้านเช่นเดียวกันแล้วก็เติมนะครับขาด้านหลังเข้าไปด้วยนะครับจากนั้นนะครับเราก็มาเติมส่วนของหางครับเพราะจระเข้มักจะหางยาวเราก็เติมหางให้กับมันนะครับ นี่เลยครับเติมหางให้ยาวนะครับเพราะว่าเหมือนกับจระเข้นั้นก็พาดตัวอยู่แบบนี้นะครับจากนั้นเราก็เติมส่วนต่อมาครับรายละเอียดในส่วนของปากครับเติมเส้นโค้งลงไปเพื่อให้เห็นลักษณะของเขี้ยวด้านในเติมเป็นลักษณะของซิกแซกขึ้นมาครับเติมลิ้นเข้าไปด้านในด้วยนะครับ นี่เห็นมันแบบนี้แล้วจากนั้นครับจระเข้จะมีนะครับจมูกครับผมอ่ะเรามาดูจมูกกันครับจมูกของเขานะครับเราลองวาดนะครับ ให้ดูนะครับคล้ายกับเป็นเส้นโค้งที่งอลงมาแบบนี้นะครับ งอลงมาแบบนี้นะครับเหมือนกับสองโค้งนะครับจากนั้นเติมวงกลมเข้าไป แทนจมูกให้กับจระเข้เห็นไหมครับจากนั้นนะครับเติมลายต่างๆนะครับที่หลังของจระเข้ด้วยลักษณะของ แฉกนะครับเหมือนกับเป็น ลวดลายนะครับที่ผิวหนังของเขานะครับก็เติมลงไปนะครับแบบนี้ ยาวมาเรื่อยๆเลยนะครับจนกระทั่งโค้งมาจนสุดปลายหางของมันเลยนะครับหางแล้วก็ให้แหลมหน่อยนะครับ แล้วก็นำไปตัดเส้นให้เรียบร้อยนะครับออกมาแล้วปรากฏว่าภาพจระเข้ที่เราร่างเอาไว้ พอตัดเส้นเรียบร้อยแล้วจะได้เป็นภาพแบบไหนมาดูกัน นี่แหละครับเจ้าจระเข้ของพี่อาร์ม เห็นไหมครับว่าการฝึกวาดภาพนั้นง่ายจริงๆเลยนะครับลองมองภาพด้วยรูปทรงต่างๆที่เราคุ้นตาครับเช่นพี่อาร์มลองมองนะครับแทนลักษณะของบูมเมอแรงนะครับเติมปากขึ้นไปข้างบนอีกอันนึงเป็นตัว C แบบนี้แล้วก็ใช้เลขสามนะครับใช้เลขสองกลับด้านแล้วก็เติมเส้นโค้งยาวๆแล้วค่อยตัดเส้นทีหลังลบรอยดินสอออกแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วละครับพรุ่งนี้กลับมาลงสีกันดีกว่ากับเจ้าจระเข้น้อยสีเขียวแบบนี้ครับ